สวัสดีค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาสุขภาพเรื่องอาการปวดใช่หรือไม่ ถ้าใช่คุณเห็นคลิปนี้คุณโคตรโชคดีแล้วค่ะ เพราะคุณกำลังจะได้ปลดล็อกสุขภาพความปวดของคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรค่ะ ปวดเส้นเอ็นตึงปวดหลังปวดเอวนิ้วล็อกมือชาเท้าชาค่ะ แผลสดแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกค่ะ ปวดฟันค่ะ คุณสามารถใช้น้ำมันนวดเอ็นยืดขวดนี้ช่วยบรรเทาอาการต่างๆที่ดิฉันพูดมาได้ เพราะขวดนี้ค่ะมีสมุนไพรถึง ยี่สิบสี่ ชนิดค่ะ สกัดแบบนวัตกรรมนาโนค่ะ ของบริษัทโขงชีมูลค่ะ เพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดของคุณได้จริงค่ะ ขอย้ำนะคะว่าช่วยบรรเทาอาการปวดของคุณได้จริงค่ะ ขวดหนึ่งสองร้อยบาทเท่านั้น ขวดหนึ่งสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สามขวดห้าร้อยบาทค่ะ สามขวดคุ้มกว่าไหม สามขวดห้าร้อยบาท เมื่อคุณใช้ต่อเนื่องนะคะ รับรองว่าอาการปวดที่คุณปวดทรมานมานานค่ะ รับรองได้เลยว่าเขาจะบรรเทาและค่อยๆหายไปในที่สุดค่ะ เมื่อคุณใช้ต่อเนื่องค่ะ สนใจทักแชท inbox เข้ามาได้เลยนะคะ